เรื่องเล่าเรื่องสั้นเรื่องชายวัยเกษียณ ณ บ้านหลังใหญ่หลังโตหลังหนึ่ง ซึ่งมีลุงอุดมเป็นเจ้าของบ้าน ลุงอุดมนั้นอยู่กับภรรยาที่มีชื่อว่าป้าประภา ลุงอุดมนั้นเป็นชายวัยปลดเกษียณแล้ว ซึ่งลูกๆของลุงอุดมและป้าประภานั้น ก็ได้แยกย้ายกันไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว เหลือไว้เพียงลุงกับป้าสองคนที่อยู่แต่บ้าน แต่เนื่องด้วยเป็นบ้านหลังใหญ่มาก เวลาที่จะทำความสะอาดแต่ละทีก็ใช้เวลานาน แต่ทั้งคู่นั้นก็ยังไม่คิดที่จะจ้างใครมาช่วยทำงานบ้าน เพราะคิดว่ายังคงทำไหวอยู่ ลุงอุดมกับป้าประภาก็เลยแบ่งหน้าที่กันทำ โดยที่ลุงอุดมนั้นคอยทำหน้าที่จัดแต่งสวนหน้าบ้าน ส่วนป้าประภาก็มีหน้าที่ทำความสะอาดภายในบ้าน เมื่อถึงยามค่ำๆลุงอุดมก็ชวนป้าประภาเล่นตำน้ำพริกกัน แต่ก็มักจะถูกป้าประภาตอบปฏิเสธตลอด และคืนนี้ก็เช่นกัน เมื่อลุงอุดมพูดว่า นี่นี่ประภา คืนนี้นะ เรามาเล่นตำน้ำพริกกันไหม ฉันหิวน่ะ ได้ไหม แล้วป้าประภาก็ตอบปัดมาว่า โอ๊ย อุดม นี่ฉันทำงานบ้านทั้งวัน มันก็เหนื่อยมากพอแล้วนะ ยังจะให้มาเล่นตำน้ำพริกน้ำแกงกับแกอีกเหรอ แกนี่ไม่รู้จักเหนื่อยบ้างหรือไงฮึ แล้วลุงอุดมก็ตอบว่า แหม เรื่องงานก็ส่วนเรื่องงานสิ แต่เรื่องแบบเนี้ยต่อให้เหนื่อยแค่ไหน ฉันก็ยอมนะ นะนะประภา ฉันขอเธอนะ ฉันอดมันมานานมากแล้วอะ แล้วป้าประภาก็ตอบว่า ไม่เอาไม่เอา ฉันจะนอนแล้ว ถ้าอยากมากก็โน่นเลย ห้องน้ำโน่นไป ฉันนอนละ เมื่อป้าประภาพูดจบก็นอนหันหลังให้กับลุงอุดม แล้วก็หลับทันที ปล่อยให้ลุงอุดมนอนฝันค้างไปเลย เมื่อถึงรุ่งเช้า ลุงอุดมก็ยังไม่ละความพยายาม และลุงอุดมนั้นก็ทำการปลุกป้าประภา นี่นี่ประภา เช้าแล้วนะ เรามาเล่นตำน้ำพริกน้ำแกงกันเถอะนะ เธอยังไม่ได้ทำงาน เธอคงจะไม่เหนื่อยหรอกนะ คงพอทำได้ใช่ไหม แล้วป้าประภาก็ตอบว่า แกกวนฉันแต่เช้าเลยนะ อุดม ไม่เอาไม่เอา งานฉันมันเยอะอยู่ แล้วลุงอุดมก็พูดว่า โธ่เอ้ยประภา งานบ้านของเราเอง จะทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ นะนะประภานะ เรามาเล่นกันเถอะ เมื่อป้าประภาเห็นลุงอุดมตื้อมากๆ ก็รู้สึกจะรำคาญใจ ก็เลยตอบไปว่า อะไรของแกเนี่ยอุดม ฉันลุกไปอาบน้ำดีกว่าเนี่ย แล้วป้าประภาก็ลุกไปอาบน้ำในทันที แล้วก็ปล่อยให้ลุงอุดมนั้นฝันค้างอีกแล้ว แล้วลุงอุดมก็ยอมตัดใจ แล้วก็ไปทำงานจัดแต่งสวนหน้าบ้านตามปกติ ในขณะที่ลุงอุดมกำลังจัดสวนอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงป้าประภาร้องโอ๊ยดังลั่นออกมาจากภายในบ้าน ลุงอุดมก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดู แล้วก็ถามป้าประภาว่า เกิดอะไรขึ้นเหรอประภา ฉันได้ยินเสียงของเธอร้องดังไปจนถึงหน้าบ้านนู่นแน่ ป้าประภาก็เลยตอบว่า ฉันเผลอตกบันไดภายในบ้านน่ะ เนี่ยข้อเท้าของฉันแพงเลยอะ สงสัยฉันคงเดินไม่ได้อีกหลายวันเลย แล้วลุงอุดมก็ประคองป้าประภามานั่งที่โต๊ะโซฟา แล้วก็พูดว่า สงสัยเราคงต้องรับคนช่วยงานภายในบ้านแล้วล่ะ ถ้ารอประภาหายแล้วก็ บ้านคงจะมีแต่ฝุ่นแน่ๆ แล้วป้าประภาก็ถามว่า แล้วเราจะไปหากันที่ไหนล่ะอุดม แล้วลุงอุดมก็ตอบว่า เดี๋ยวฉันจะติดป้ายประกาศตัวใหญ่ๆ เอาไว้ตรงหน้าบ้านเลย เพื่อมีคนสนใจ ยังไงเธอก็นอนพักผ่อนไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันมานะประภา เมื่อลุงอุดมพูดจบก็เดินไปหาซื้อแผ่นกระดาษใหญ่ๆ แล้วก็เขียนติดประกาศว่ารับสาวใช้เอาไว้ที่หน้าบ้าน พร้อมกับบอกว่าเงินเดือนดี พอตกบ่ายๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามินตามาขอสมัครเป็นสาวใช้ แล้วลุงอุดมก็ถามว่า หนูมินตาจะมาทำงานที่นี่ คือว่าหนูต้องพักที่นี่นะ รู้เปล่า แล้วมินตาตอบว่า มินตาพักได้ค่ะ เพราะว่ามินตาก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วนี่ แล้วลุงอุดมถามอีกว่า อ้าว แล้วพ่อกับแม่ของหนูมินตาล่ะ อ๋อ พ่อกับแม่ของหนูไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ หนูอยู่บ้านคนเดียวอะค่ะ ลุงอุดมด้วยความสงสัย อ้าว แล้วหนูมาทำงานที่เนี่ย แบบไม่ได้กลับบ้าน แล้วแฟนของหนูล่ะ จะไม่ว่าเอาหรอกเหรอ มินตาก็นิ่งๆสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตอบว่า คงไม่ว่าหรอกค่ะ เพราะแฟนของหนูไปอยู่กับเมียน้อยนานแล้วอะค่ะ นานๆทีถึงจะกลับมาหาหนูสักครั้งหนึ่ง เมื่อลุงอุดมได้ยินคำตอบจากมินตาก็อึ้งไปเลย แล้วก็พูดว่า อ๋อ งั้นก็แย่หน่อยนะ งั้นลุงไม่ถามอะไรละ งั้นเอาข้าวของเข้าไปเก็บก่อน แล้วก็เริ่มงานได้เลย เมื่อลุงอุดมถามมินตาเสร็จแล้วนั้น ก็ได้เริ่มงานโดยทันที มินตานั้นก็ทำงานอย่างขยันขันแข็ง แค่คอยดูแลบ้าน ดูแลป้าประภาที่นอนเจ็บขาอยู่ อ่ะ นี่ค่ะคุณนาย มินตาเอาข้าว แล้วก็ยาแก้อักเสบมาให้แล้วค่ะ แล้วป้าประภาก็ยิ้มและพูดว่า ขอบใจนะมินตา เธอเอามาให้ฉัน โดยที่ฉันยังไม่ได้สั่งเธอเลย มีเธอมาช่วยงานก็ดีเหมือนกันนะ จะได้เบาแรงของฉันไปได้อีกเยอะ แล้วมินตาก็ตอบว่า งั้นมินตาขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แล้วป้าประภาก็พยักหน้าให้ แล้วมินตาก็เลยลุกไปทำงานต่อ ในขณะที่มินตากำลังทำความสะอาดภายในบ้านอยู่นั้น ลุงอุดมก็แอบมองอยู่ห่างๆ แล้วก็คิดภายในใจว่า อู้หู ขาวจัง ทั้งสวย ทั้งน่ารักขนาดเนี้ย ผัวไปมีเมียน้อยได้ไงกันวะ แล้วเราจะทำยังไง ถึงจะได้ลิ้มรสมินตาบ้างเนี่ย งั้นเราลองไปชวนเธอคุยดีกว่า ว่าแล้วลุงอุดมก็ไม่รอช้า แล้วก็เดินไปคุยกับมินตา เป็นยังไงบ้างมินตา มาทำงานที่บ้านของลุง เหนื่อยไหม มินตาก็ตอบมาว่า อ๋อ แค่งานบ้านเองค่ะคุณท่าน แค่นี้มินตาทำได้ค่ะ แล้วลุงอุดมก็เอ่ยว่า งั้นลุงขอถามอะไรสักหน่อยสิ มินตาทั้งสาวทั้งสวยขนาดเนี้ย ทำไมแฟนของมินตาถึงไปมีเมียน้อยได้ล่ะ แล้วมินตาตอบว่า อยากลองของใหม่มั้งคะ เมื่อลุงอุดมได้ยินแบบนั้นก็เลยแกล้งถามแยบๆไปว่า แล้วมินตาไม่อยากลองของใหม่บ้างเหรอ แล้วมินตาก็หันมาตอบลุงอุดมว่า แล้วจะให้มินตาลองกับใครเหรอคะ เพราะวันวันหนึ่งมินตาอยู่กับบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ รอแฟนมินตาเอาเงินมาให้นะคะ แล้วลุงอุดมก็ถามอีกว่า แล้วเคยคิดที่จะลองของใหม่ไหมล่ะมินตา มินตาก็เลยตอบกลับมาว่า ก็เคยคิดอยู่นะคะคุณท่าน ในช่วงที่แฟนของมินตาไม่อยู่ เวลาที่มินตาต้องการ ก็ไม่มีที่ลงสักทีอะค่ะ เมื่อลุงอุดมได้ยินที่มินตาตอบอย่างนั้น หัวใจก็พองโตขึ้นมาทันที แล้วลุงอุดมก็ถามไปว่า แล้วสมมุติว่า ถ้าจะได้ลองของใหม่ มินตาจะเลือกอายุไหมว่าต้องการแบบไหน มินตาก็เลยตอบว่า ถ้ามินตาเกิดอาการแบบนั้นขึ้นมา คือใครก็ได้นะคะ ขอให้มินตามีความสุขก็พอละ เมื่อลุงอุดมได้ยินแบบนั้นก็คิดในใจว่า จะทำยังไงดีวะ จะบอกตรงๆว่าลองกับเราไหม มันก็ตรงเกินไป เพราะปกติแล้วท่าทางมินตาในตอนนี้ ยังไม่มีทีท่าว่าต้องการ งั้นเอาไว้รอตอนที่มินตามีอาการก่อนดีกว่า เมื่อลุงอุดมคิดได้ ลุงอุดมก็บอกกับมินตาว่า งั้นลุงไปทำงานของลุงก่อนนะ เออ อีกอย่างนะ ถ้ามีอะไรที่ลุงพอจะช่วยได้ ก็บอกลุงได้นะ ลุงอุดมพูดทิ้งท้ายให้คิด ก่อนที่จะเดินออกไป มินตาก็เริ่มทำงานต่อ จนพอถึงค่ำๆลุงอุดมเกิดอาการอยากชวนป้าประภาเล่นตำน้ำพริกอีกแล้ว แต่ในตอนนี้ป้าประภาก็ยังเจ็บขา แล้วก็กินยานอนหลับไปแล้ว แต่ลุงอุดมนั้นยังไม่รู้สึกง่วงสักนิด ลุงอุดมก็เลยตัดสินใจมานั่งดูทีวีที่โซฟาชั้นล่าง และในขณะที่ลุงอุดมนั่งดูทีวีเพลินๆอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนอยู่ห่างๆ ลุงอุดมก็เลยค่อยๆลดเสียงทีวีลง แล้วสังเกตว่าเสียงนั้นมันมาจากไหนกัน เมื่อลุงอุดมสังเกตดีๆ ก็พบว่ามันดังออกมาจากห้องของมินตา ลุงอุดมก็เลยลุกขึ้นจากโซฟาเพื่อจะไปดูว่ามันมีอะไร เมื่อลุงอุดมไปถึงหน้าห้องของมินตานั้น ก็คิดว่ากะจะเคาะห้องถามไถ่ดู แต่ลุงอุดมก็คิดได้ว่าเผื่อมินตากำลังดูหนังอยู่ก็ได้นะ อาจจะเป็นการรบกวน มันก็ไม่ดีก็เลยไม่อยากรบกวน แต่ประตูห้องของมินตา มันมีช่องลมอยู่เล็กๆ ลุงอุดมก็เลยตัดสินใจมองผ่านช่องลมของประตู แล้วลุงอุดมก็พบว่ามินตานั้นกำลังช่วยเหลือตัวเองให้ไปถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดอยู่ โดยที่มินตาค่อยๆเล่นดอกลิ้นจี่ ลุงอุดมที่มองดูอยู่ก็รู้สึกอยากจะช่วยเหลือมินตาเอามากๆ ลุงอุดมก็เลยค่อยๆเคาะประตูแล้วก็พูดเบาๆว่า มินตา มินตา นี่ลุงอุดมเองนะ เปิดประตูหน่อยสิ สักพักมินตาก็ลุกจากที่นอน แล้วก็มาเปิดประตู แล้วก็พูดว่า คุณท่านมาเรียกมินตาตอนเนี้ย มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ลุงอุดมก็เลยตอบไปว่า มินตา มีอะไรอยากให้ลุงช่วยไหมล่ะ บอกลุงได้นะ มินตาก็ตอบลุงอุดมไปว่า คุณท่านช่วยมินตาได้จริงๆเหรอคะ แล้วคุณนายจะไม่ว่าเหรอคะ แล้วลุงอุดมก็พูดว่า มินตาก็อยากให้ประภารู้สิ แล้วเราอ่ะก็มาช่วยกัน มีความสุขไปด้วยกันไง มินตาก็เลยบอกว่า งั้นก็ดีค่ะ มินตาก็อดมานานมากแล้ว มินตาหิวสุดๆเลยค่ะคุณท่าน เมื่อมินตาพูดจบ ลุงอุดมก็เดินเข้ามาในห้องของมินตา แล้วก็ทำการปิดไฟทันที และลุงอุดมที่หิวน้ำพริกมานานเหมือนกันนั้น ก็รีบเข้าไปหามินตาโดยทันที แต่เนื่องด้วยลุงอุดมนั้นอัดอั้นมานาน ลุงอุดมใช้เวลาเพียงสามนาทีมันก็จบลง แต่มินตานั้นไม่ยอมจบ เพราะยังไม่ได้อะไรเลย มินตาจึงบอกว่า คุณท่านคะ คุณท่านจะรีบไปไหนเนี่ยคะ มินตายังไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ แล้วลุงอุดมก็บอกว่า โทษทีโทษทีจ้ะมินตา ลุงก็อดมานาน พอมาเจอของสวยๆงามๆแบบเนี้ย ลุงก็เลยกลั้นเอาไว้ไม่อยู่นะจ๊ะ แล้วมินตาก็บอกว่า เมื่อคุณท่านบอกว่าจะช่วยมินตาแล้ว คุณท่านก็ต้องช่วยมินตาให้สุดไปด้วยสิคะ ไม่งั้นมินตาไม่ยอมนะคะเนี่ย เมื่อมินตาพูดจบก็จับลุงอุดมมากินน้ำพริกต่อ มินตานั้นเล่นเอาลุงอุดมหมดแรงไปเลย แล้วลุงอุดมก็พูดว่า หนู หนูมินตานี่สุดยอดไปเลยอะ ลุงไม่เคยพบเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย แล้วมินตาก็ตอบว่า ถ้าคิดจะลองกับมินตา ร่างกายก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ เพราะมินตากินมุมมามนะคะ แล้วลุงอุดมก็บอกว่า งั้นลุงขอตัวกลับห้องนอนก่อนนะ แล้วลุงอุดมก็ลุกขึ้นไปชั้นบนในท่าทีที่อ่อนแรง พอเช้าวันรุ่งขึ้น ลุงอุดมก็ตื่นขึ้นมาก็พบว่าประภานั้นเริ่มหายดี แล้วก็เดินได้แล้ว ลุงอุดมก็เลยเดินลงไปข้างล่าง เพื่อจะให้มินตาทำอาหารอ่อนๆให้กับประภากิน แต่ลุงอุดมกลับไม่พบมินตาอยู่ในห้องแล้ว ลุงอุดมก็เลยเดินมาหน้าบ้านก็พบว่า มีผู้ชายกำลังคุยกับมินตาอยู่ที่นอกรั้วบ้าน เมื่อลุงอุดมเดินไปที่มินตา พอมินตาเห็นลุงอุดมก็เดินมาบอกว่า คุณท่านคะ สงสัยมินตาต้องขอลาออกก่อนนะคะ แฟนของมินตาจะพามินตาไปอยู่ที่อื่นแล้วอะค่ะ เมื่อลุงอุดมได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตกใจพร้อมกับใจหายเหมือนกัน ที่มินตาจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีก แต่ก็เข้าใจว่าผัวเมียเขาก็อยากอยู่ด้วยกัน และลุงอุดมนั้นก็เก็บเรื่องราวดีๆที่มีให้กับมินตาไว้อยู่ในใจอย่างมีความสุขที่สุดเลย เลย